แน่นอน สวัสดีครับ เต้าหู้ของหมามีสวัสดีครับ หน้าใสจังใช้อะไรครับพี่บุ๋ม <laughs> คิดแอนเคลียร์ครับ <laughs> เสียงแอร์ที่คุ้นเคย ใช่สิก็อยู่ที่เดิม ไฟสวยดีนะฮะ ขอบคุณครับ <laughs> เสียหลอดไฟเลยเหรอ หลอดไฟอีกแล้ว อยู่เป็นเพื่อนทำงานหน่อยเงา <laughs> จริงๆก็นี่น่าจะมีงานเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ทำเลย ผ้าม่านผืนเดิมสวัสดีจ้า น่ารักจังคืออะไรยังไม่เห็นอะไรเลย ไลฟ์กับพี่บ่าวหน่อย ไม่รู้มันทำงานอยู่ปะนะ สวัสดีครับ ขี้แกล้งอะไรเหรอ เช็ดกล้องก่อน พรุ่งนี้สอบอวยพรหน่อย อืม สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับ เบอร์เก้าครับ ใช่แล้ว อืม ถ้าไม่ตัดครับชาร์จแบตแล้ว รู้ตัวเพราะว่าเมื่อกี้โพสทวิตเตอร์แล้วคนก็บอกว่าแบตจะหมด <laughs> ถ้าเอาหน้ามาจะไม่หยุดโหวตเลยเหรอ <laughs> พรุ่งนี้วันเกิด พรุ่งนี้วันเกิดอวยพรหน่อยครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ ไม่ไปซื้อลิฟต์หรอ เมื่อย เบอร์เก้านะครับทุกคนอย่าลืม ทุกคนอย่าลืมไปโหวตด้วยนะ จริงๆ เพราะว่าตอนนี้คะแนนรู้สึกว่าคนเขาเริ่มเข้ามาใกล้เรื่อยๆแล้ว ตัดผมมาหรอไม่ได้ตัด โหยาวขนาดนี้ตัดผมอะไรล่ะ พี่เสาไฟ ไอ้เฟิร์สมันกวนตีนอ่ะ เฮ้ยโทษโทษครับ โหวตอยู่ใช่ อย่าลืมไปโหวตนะ ไม่ใช่โหวตพรรค โหวตพรรคอะไรล่ะ เหมือนไปตัดผมมาเหรอ เพราะว่ามัน หัวมันนอนอยู่บนหมอนอะ มั้ง สู้ๆนะครับ ค้างครับ ค้างอะไรล่ะ นุ่มนิ่มอะไรไม่นิ่ม มูเซฟกลับวันไหน ไม่ทราบเหมือนกันครับ จะส่งแกร็บไปแล้วอะแต่มันไม่ตอบ แล้วทุกคนก็คือดักมุกกันหมดเลยว่าแบบโอ้แก๊ปจีเหรอคะแก๊ปจีเหรอคนดักมุกกันหมดแล้วจะเล่นอะไรอะทีนี้ พี่เสาไฟแล้วพี่จี อะไรอะ อืม เป็นนกครับ จีเป็นนกที่เกาะอยู่บนเสาไฟอีกทีหนึ่ง จะไปอยู่ เอช เอ็ม เอ็ม คืออะไร เอช แอนด์ เอ็ม เหรอใช่ซื้อเสื้อซื้อเสื้อผ้านะ อันนี้ลิปเบอร์อะไรไม่ได้ทาอยู่ห้องทาทำไม แต่จริงๆนะวันนั้นเราไปดูมาแล้วเขาก็บอกว่า อืม พูดไงอ่ะเขาก็บอกว่าอืมผู้ชายแนะนำสีนี้นะครับ ซึ่งแบบเราอยากได้อีกเบอร์หนึ่งมากกว่าเขาคงแค่อยากขายของแหละ พอเดินเข้าไปแล้วก็แบบยื่นโทรศัพท์ให้เขาดูว่าเอาอันนี้ครับเขาบอกว่า มันหมด รอวันศุกร์นี้ งั้นวันศุกร์นี้เราก็จะไปซื้อลิป อันนี้ทาลิปหรือฟิลเตอร์ฟิลเตอร์ครับ จอยไหนบีก ไม่ลืมหรอก แบลแบลกรุบกรุบ สีไหนคะ อืมจำไม่ได้เหมือนกันอ่ะ คือมันเป็นของต้าแล้วบูมแบบเคยไปขโมยมันใช้มาตอนนั้น บูมของบูมทำหายอ่ะแล้วก็เลยแบบไม่มีก็เลยเออยืมของมันมาก่อน ไม่แต่อีกสีหนึ่งมันก็ไม่ได้แย่นะแต่แบบสีมันตุ่นๆยังไงไม่รู้อ่ะ มันแบบ มันไม่แดงอะไม่มีแรงเรียน บล็อกตาส้ม <laughs> ของต้าใช่ ไปขโมยมันมาแล้วมันก็รีบทวงคืนอ่ะเหมือนรู้ว่าแบบของมันดีอ่ะ ไม่งั้นก็จะไม่คืนหรอก มันไม่ใช่เป็นลิปแท่งมันเป็นลิปน้ำ มันทางอ้อมอะไรเพอเจอร์ ยืมแล้วไม่คืนใช่ไหมใช่จะขโมยไปเลยตอนแรก ผู้ชายแบบนี้น่าคบนะครับจะได้รับเชิญเรื่องลิป ไม่ไม่ดีนะจริงๆแล้วเรื่องนานกว่าผู้หญิงอีกมั้ง เพราะเรามีความรู้น้อยไงเราก็ต้องเทสเยอะๆในกลุ่มใครสาวสุดต้าครับ จริงๆอันนี้ความอันนี้สาระเลยแบบมันสาวสุดจริงๆซื้อมาต้องรีวิวแล้วได้ถ้าซื้อถ้าได้มาแล้วนะ ทำไมดูหน้าหยิกจังทำไมใจร้ายกันจังอะ ริมน้ำก็โมเมนต์ได้อะไรเนี่ย เปิดเบ่งอะไรไม่เปิดครับเพราะว่าเปิดแล้วมันจัดยาก สวัสดีพี่บารัส ยี่ห้ออะไรก่อนยิบแซงครับ แล้วเขาขายเก่งมากเขาบอกว่า เขาบอกว่าอะไรนะ มีลดอยู่มั้งถ้าซื้อสองสีสองแท่งสองแท่งเขาบอกว่าถ้าซื้อสองแท่งลด ราคาแท่งเดียวก็ลดนะแต่สองแท่งลดเยอะกว่าแต่แบบว่ามันดันไม่มีสีที่อยากได้ก็เลยแบบว่า โอเคงั้นก็ ไม่เอาก็ได้ รอรอรอ ได้ทีหนึ่งหน้าเต็มจอดูดิอ่ะเดี๋ยวดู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 คนเราดูคนเรา มันเสียไม่ออกสาวครับปากมันแห้งครับ อยู่ห้องครับ ซื้อคู่ใต้อีกแท่งสิไม่เอาครับเปลืองครับ เว้นแต่จะไปขโมยมันอิทธิพลการบูลลี่นะ <laughs> ไม่เราอย่าบูลลี่กันเลยไม่ดีหรอก ทุกวันนี้ก็โกรธนะบางทีอะ <laughs> หลอกหลอก ไม่เพราะเรารู้ไงว่าแบบมันเล่นกัน เดี๋ยวนี้ไลฟ์ทุกวันเลยเพราะว่ามอหยุด <laughs> เพราะว่ามอหยุด มอหยุด ถึงวันที่ยี่สิบสามมั้ง ถ้าจำไม่ผิด เมื่อวานเขาลงประกาศมา ซึ่ง มันมีวิชาแบบพวกแลบอะไรเงี้ยก็คือต้องเรียนอยู่ที่ห้องอยู่ดีเรียนอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย แล้วคืนนี้ไม่มีคอมไงประเด็น <laughs> ก็ต้องไปขโมยคอมเพื่อนมาใช้ ทำแลบ จริงก็มีแหละแต่แบบขี้เกียจขนมา ไปขโมยเอาดีกว่า เอาอะไรดูออกระดับหนึ่งครับ คือจริงๆอ่ะ ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าเมื่อเที่ยงเที่ยงหรือเมื่อเช้าอ่ะ เหมือนบูมอ่ะ บูมเป็นคนที่ไม่ชอบเมมเบอร์ใครเลยใช่ไหม คือแบบจะใช้แบบ <laughs> การวัดดวงว่าแบบเออเบอร์นี้คุณก็จะรองรับอะไรเงี้ย แล้วซึ่งมันน่าจะเป็นเบอร์จีมั้ง <laughs> มันโทรมาเมื่อเช้า ระดับสิบไปเลยมันโทรมาเมื่อเช้าใช่ไหม <laughs> มันโทรมาเมื่อเช้าแล้วบูมก็เออนอนอยู่ก็เลยเออไม่คงไม่ได้สำคัญอะไรก็เลยไม่ได้รับมัน แล้วก็ตื่นมาปุ๊บแล้วก็ตอบไลน์มัน แล้วมันก็โทรมาบอกว่าเออเนี่ย ไปไอ้นี่ไหมเขาใหญ่ไหมบูมก็เลยว่าไปวันนี้เหรอมันบอกว่าใช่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 บูมก็เลยว่าเหมือนบูมว่าเออจะลุกไปอาบน้ำอะไรอย่างงี้ก็เลยถามมันว่าเอออยู่ไหนแล้วมันตอบว่าอืมกูอยู่สระบุรีแล้วแล้วแบบไม่ได้ป่ะ มันไม่ได้ป่ะ คือ คือแบบ มันบอกว่าให้นั่งแก๊ปตามมา <laughs> แล้วมันว่าเออเดี๋ยวค่ารถอะไรเงี้ยก็หารหารกันก็ได้ คือแบบว่าค่ารถอะมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่คือเราจำเป็นต้องนั่งแก๊ปจากที่นี่ ไปยันแบบ เขาใหญ่เลยไหมมันแบบมันเกินไปหรือเปล่า มันไม่ได้มันเป็นมันเป็นรถแบบ พูดไงดีอะมันเหมือนเรานั่งแท็กซี่ไปไกลๆอะมันก็ไม่ได้แล้วอะความรู้สึก บูมจีอะไรปั่นเก่ง จริงๆ คือเป็นคนที่ไม่ชอบเมมเบอร์ใครเลยเอาจริงเบอร์พี่สาวตัวเองก็ไม่เมมนะ แล้วแบบบางทีเราอยากแบบติดต่อพี่อย่างนี้ใช่ไหม ก็คือติดต่อไม่ได้เพราะว่าเราจำเบอร์ไม่ได้ เออแล้วพี่แบบบางทีมันเขาก็ชอบปิดเน็ตอะไรเงี้ย แล้วเราก็คือโทรไลน์เขาก็ไม่รับ อืมก็คือบางทีอ่ะคนอื่นโทรมา ถ้าสมมุติแบบบูมรับอ่ะว่าสวัสดีครับ แต่ถ้าคิดว่าบางทีคิดว่าเป็นเบอร์พี่ใช่ไหม แล้วคือแบบว่า พอเขาโทรมาปุ๊บเราก็บอกฮัลโหลมีอะไรแบบเคยพูดอย่างเงี้ย สรุปมันเป็นร้านหมอฟัน <laughs> โอ้ยจะไรว่ามันเป็นร้านหมอฟันน่ะ แล้วก็เลยบอกแล้วพอเราก็ทำเป็นพูดว่าอ๋อครับครับผมทำเหมือนแบบว่าเราเพิ่งตื่น แต่เปล่าเลย มันคิดว่าเป็นเบอร์พี่อ่ะแล้วก็เลยแบบฮัลโหลมีอะไรแล้วก็ทำเสียงหงุดหงิดอ่ะสรุปไม่ใช่นะมึงร้านหมอฟัน ลงท้ายด้วยห้าห้าหนึ่งหนึ่งเบอร์ใครไม่รู้อยู่ดีวะ <laughs> เจ๊ เนี่ยจำได้จากเบอร์ป้าเบอร์มาจำได้แค่สองคน กับเบอร์พี่เปิ้ลแค่นั้นแล้วที่เหลือก็คือจำไม่ค่อยได้ เมมเบอร์หน่อยไม่เอาอยากตื่นเต้นเอาจริงมูเป็นคนไม่ค่อยชอบรับโทรศัพท์หรือชอบโทรศัพท์เท่าไหร่อ่ะหมายถึงว่าโทรอย่างเงี้ยโทรคุยอะไม่ค่อยชอบมันแบบทำตัวไม่ถูกอ่ะ คนเมมเบอร์ได้แล้ว ไม่เอาเราจะได้ลุ้นๆไง ทำไมอะไร มันจะได้ตื่นเต้นว่าเอ้ยใครโทรมา สี่สองสองสี่อ่ะลองทายดูซิอืม ก็สักคนหนึ่งในบ้านอ่ะเจ๊ ได้ตื่นเต้นแน่อุ้ยอย่าใจร้ายดิ <laughs> จริง ไม่มันก็โทรไลน์ก็ได้ไงจริงๆแล้วอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ไม่น่าจะใช่เบอร์แล้วมั้ง แล้วคนอ่ะก็จะโทรหาบูมยากด้วยเพราะว่าตอนนอนอะไรเงี้ยจะเปิดโหมดเครื่องบินไว้ตลอดส่วนใหญ่ เฮ้ยเตรียมตัวเลยจ้ะอะไรจะต้องโทรมาเหรอใจร้าย จำเบอร์ตัวเองได้ไหมจำได้ครับ หนึ่งเก้าหนึ่งตื่นเต้นของจริง แต่ว่าบางทีถ้าเบอร์มันจำเป็นหลังจากนี้เราคงต้องเมมแล้วแหละ เพราะว่าแบบ มันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นอ่ะ อืม แต่เบอร์ G อะไรเงี้ยมันไม่ต้องเมมหรอก ตอนนี้ก็พอเดาๆได้แล้วว่าเป็นเบอร์มัน แต่ถ้าเอาจริงคนที่แบบสมมุติคนในครอบครัวอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าเขาโทรมา ไอ้พวกเจเจเนี่ย ถ้าเขาโทรมา แล้วมันทำเสียงเป็นเปลี่ยนหน่อยอะเอาจริงก็เชื่อนะว่าแบบไม่ไม่ใช่เบอร์มันอะเพราะว่า <laughs> เพราะว่าจำไม่ได้ ไลฟ์ประจำไหมมุมนี้ อืม มันตรงนี้มันนั่งสบาย มันเป็นที่แทบจะเป็นที่เดียวเลยที่นั่งได้ เบอร์พี่ต้าไม่มีครับเบอร์พี่ต้า ใช่ แต่ถ้าเบอร์เก้าจำง่ายสุดแล้วก็โหวตง่ายสุดด้วย อย่าลืมไปโหวตนะ หืมเก้าร้อยกว่าคนเลยเหรอ เนี่ยเก้าร้อยกว่าคนอ่ะ ก็คือเก้าร้อยกว่าคะแนนโหวตแล้วอ่ะ ขอคนละคะแนนโหวตเท่านั้นเอง ก็จะได้เพิ่มมาอีกเก้าร้อยกว่าคะแนน เก้าร้อยคะแนนเลยนะ เยอะอยู่นะ ต้องตื่นเต้นปะคะ ไฟห้องเธอสว่างจัง ไม่ครับ มันอยู่ตรงนี้เลย มันส่องหน้าอยู่ ถ้าปิดมันก็จะมืดเลย ปกติชอบอยู่มืดๆนะครับ แต่ตอนนอนจะห้ามมืดนะ เพราะว่ากลัวผี ขายมากไม่ได้ขายเอาจริงๆ แค่อยากให้ทุกคนได้แบบ เหมือนมาร่วมสนุกกันอะ <laughs> เหมือนร่วมสนุกอะก็แบบว่างๆก็แบบกดไปเล่นๆก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือลิงก์อยู่ที่ไบโอแล้วนะ ก็ทุกคนก็ไปกดได้ ขอดูโคมไฟหน่อยได้ไหม มันไม่ใช่อันนั้นเจ๊ มันไม่ใช่อันที่เจ๊ให้ อันที่เจ๊ให้มันจะหัว มันจะเป็นสีชมพู สูงเท่าจียัง ยังครับ เพราะว่าไอจีมันกินนมบ่อยช่วงนี้ มันน่าจะสูงขึ้นไปอีกแล้ว ตามไม่ทันนะครับ เห็นหน้าเธอแล้วอยากกินโดนัท ทำไมอ่ะ <laughs> หน้าใหญ่อย่างเงี้ยเหรอ โอ้ใจร้ายกันมากทุกคนเลย หารสามเขายังตามไม่ทันเลย แต่ไม่เราอย่าวางใจสิ เพราะว่าแบบอะไรก็เกิดขึ้นได้ ใช่ไหม ดูดิขนาดเมื่อวานยังแบบรู้สึกว่า เออ คะแนนยังห่างๆอยู่เลย ตอนนี้แบบเขาใกล้กันหมดแล้ว หน้ากลม โห คือทุกคนติดบูลลี่กันไปหมดแล้วตอนเนี้ย หน้าใหญ่ก็ดีนะจริงๆแล้วจะได้เห็นชัดๆไง คือถ้าหน้าเล็กแบบจีมันจะมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมแต่สมมติไปเจอใครคนอื่นเขาจะแบบคนนี้ใครหน้าเล็กมากเลยเขาจะอุ้ย มันจะสงสัยไง แต่ถ้าเป็นหน้าบูมเขาอ๋อนี่ไงบูมถ้าเขารู้จักนะ ห่างกับจีสามจีสามเซนเองปะ อืมไม่ชัวร์เหมือนกันครับ แต่จีมันมันมันผอมด้วยแหละ หลายๆอย่างหลายๆองค์ประกอบมันทำให้มันดูตัวสูงมาก ซึ่งมันก็สูงมากจริง ว่างอีกแล้ว <laughs> ว่างว่างมึง <laughs> มึงแต่ละอย่าง เห็นต่อร้อยเมตร ก็คือหน้าใหญ่จัด บูมดุไหมอะไรเนี่ยไม่เอาไม่เล่น เหมือนถั่วงอกไงเออจริงอะเนี่ย หมายถึงไอจีใช่ไหม ไลฟ์อีกนานไหม อืม